สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามเพจธรรมสอนชาแนลนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาบอกแนะนำเรื่องการขอวีซ่าไปเยี่ยมเยือน อ่า แฟนสามีที่ประเทศออสเตรียนะคะ ซึ่งเราก็เคยมาไปมาหลายรอบแล้วเนาะ เราก็เลยอยากจะมาแนะนำแบ่งปันผู้ที่อยากรู้ แล้วก็อยากจะไปยื่นด้วยตัวเอง แต่ว่าถ้ายื่นด้วยตัวเองก็จะรู้มากขึ้น ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่หรือ เอเจนซี่ อ่า เขาทำเรื่องให้อะเนาะ พอดี เอ่อ เรามาแนะนำเรื่องนี้ก่อน จากคนที่กำลัง อ่า จะยื่นเอกสารเตรียมแล้ว แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเขาขาดตรงนั้นอีกหรือเปล่า แล้วมาโควิดมาอีกระลอกนึง มันก็เลยทำให้ทุกคนก็ตัดสินใจเนาะ แต่ว่าว่าจะไปยื่นดีหรือไม่ยื่นดี หรือจะเลื่อนไปก่อน แต่สำหรับท่านที่ อ่า ตัดสินใจดีแล้วว่าอยากจะไปเยี่ยมเยียนแฟนในช่วงเทศกาลปีใหม่ คริสต์มาส วาเลนไทน์ วันเกิด แล้วก็เยี่ยมเยียนสามี คิดถึงก็เลยอยากจะไปเยี่ยมเยียนกัน เราก็จะมีมาแนะนำวิธียื่นวีซ่าให้ ให้ฟังกันนะคะ วันนี้จะเป็นวีซ่า C วีซ่าเยี่ยมเยือน สามเดือนค่ะ ใช้ระยะเวลาก็คือไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ วีซ่า C เยี่ยมเยือนนะคะ อ่า ขั้นตอนแรกเลย อ่า เอกสารที่จะต้องเตรียมคือ พาสปอร์ตตัวจริง พาสปอร์ตตัวจริง อันนี้ของ ของเราก่อนนะคะ พูดถึงของเราก่อนฝ่ายหญิง พาสปอร์ตตัวจริงของเรา พะ แล้วก็สำเนาพาสปอร์ต อ่า เซ็นสำรับรอง รับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า เอกสารต่อมาก็จะเป็น อ่า ใบเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล นั่นแหละค่ะ ใบเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล แล้วก็ อ่า แปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือเป็นภาษาเยอรมันก็ได้ จะไปออสเตรีย แต่สมัยนี้คือง่ายหน่อยที่ถ้าเราไปขอที่อำเภอตามทะเบียนราษฎร์นะคะ เขาจะแปลให้อัตโนมัติไม่ต้องไปจ้าง อ่า เอเจนซี่แปลให้ แล้วก็คือประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายประหยัดทั้งเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ ที่ อ่า ทางอำเภอเขามีส่วนตรงนี้ช่วยเพิ่มมาก็คือต้องขอบคุณมากๆเลย คือดีมากๆเลยนะคะ ก็คือให้คนที่อยากไปท่องเที่ยวทำงานง่ายขึ้น เอกสารก็จะง่ายขึ้น ทำอะไรได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เอกสารต่อไปก็จะเป็น ค่ะ เอกสารต่อไปคือหนังสือรับรองการทำงานนะคะของเรา ก็คือถ้าเราทำงานบริษัทก็ จะต้องขอหนังสือรับรองการทำงานด้วย ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการสถานประกอบการก็เป็นหนังสือจดทะเบียน สถานประกอบการนั้นๆด้วยนะคะ ส่วนใครที่ มีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าขายของที่ตลาดตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าแม่ หรือการเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนา แล้วก็แนบรูปภาพที่เราทำงานนั้นๆด้วยนะคะ เขียนบรรยายใต้ภาพด้วยว่าเราทำงานอะไรขายอะไร นะคะ มีรายได้ต่อปีเท่าไหร่ก็เขียนบรรยายด้วยเป็นภาษาอังกฤษที่ใต้รูปภาพนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น หนังสือรับรองเงินเดือน ด้วยนะคะ ที่เป็นลูกจ้าง บริษัทนะคะ แล้วก็ส่วน แล้วก็ส่วนที่เป็นเจ้าของ กิจการก็หนังสือ รายได้ที่ประจำประจำปีนะคะ แนบไปด้วย แล้วก็ส่วนของธนาคารก็จะเป็นหนังสือรับรองการเป็นลูกค้าธนาคารฉบับภาษาอังกฤษ หนึ่งฉบับ แล้วก็หนังสือ statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน อย่าลืมตรวจสอบชื่อนามสกุลให้ตรงกับบัตร พาสปอร์ตด้วยนะคะ ทุกครั้งแต่อย่าลืมเช็คนะ เพราะว่าถ้าผิดแล้วก็มันก็จะแก้ทุกอย่างต้องเช็คชื่อให้ตรงด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น รูปถ่ายนะคะ สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็สองรูปนะคะ พื้นหลังก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ ส่วนที่ หกก็คือประกันภัยการเดินทาง ยอดคุ้มครองต้อง ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ยูโรนะคะ จะให้แฟนทำให้ก็ได้ หรือเราทำไปจากซื้อจากที่นี่ก็ได้ที่ประเทศไทย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือประกันประกัน <laughs> ขออภัยค่ะ ประกันภัย ไวรัสโคโรนาโควิด ต้องให้ แฟนทางนู้นน่ะเขาทำให้ด้วยว่า เผื่อว่ามันต้องมีเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ เขาจะต้องใช้เพราะว่าทาง สถานการณ์นี้ก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะหมดไปเมื่อไหร่ ก็คือเขาจะให้ทางแฟนน่ะทำ มาให้ด้วย แล้วก็ส่งมาทางกับโค้ดหนังสือเชิญด้วยนะคะ ยื่น มาด้วย สำเนาโค้ดหนังสือเชิญนั่นแหละค่ะ แล้วก็แผนการเดินทาง อย่างคือแผนการเดินทางคุณจะเดินทางไปเมื่อไหร่ ไปกี่วันนะคะ ก็คือเราก็จะมีแผนการเดินทางด้วยนะคะ ก็คือ อ่า ถ้าเขาให้เดือนหนึ่งสมมติ เอ่อ เราอยากไปเดือนหนึ่ง เราก็เขียน สามสิบ วัน ก็ดูวันแล้วก็นับจำนวนวันให้ครบ สามสิบ หรือว่าเต็มที่เขาให้ อ่า เก้าสิบ วัน ก็เราก็นับจากวันที่ไปถึงวันที่กลับพร้อม อ่า บุ๊กตั๋วเครื่องบินนะคะ ใบจองตั๋วเครื่องบินแนบไปให้ทางสถานทูตท่านดูด้วยนะคะ แล้วก็รูปถ่ายคู่กับแฟนนะคะ รูปถ่ายที่ว่า อ่า เราถ่ายคู่กัน หรือเขาเคยมาที่ประเทศไทย อ่า เราถ่ายคู่กัน หรือถ้าไม่เคยเจอกันก็คือก็จะเป็น อ่า หนังสือ เอ่อ เอกสารที่ว่าเรา capture ออกมาจากหน้าจอที่เราคุยกันผ่าน ไลน์ Facebook หรือ WhatsApp น่ะนะคะ แล้วก็ capture capture หน้าจอออกมาแล้วก็ปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะ เขาก็จะดูว่า อ่า ว่าเราคุยอะไรกันบ้างนะคะ นั่นแหละค่ะ คือเขาจะดู อ่า ว่าความสัมพันธ์เราเป็นแบบไหน เป็นคือเป็นแฟนกัน เป็นสามีภรรยา อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ อ่า ก็ แล้วก็ แล้วก็โหลดแบบฟอร์มจาก Google ได้นะคะ แบบฟอร์ม อ่า ขอวีซ่า อ่า วีซ่า C นะคะ ของสถานทูตออสเตรียก็จะมีให้โหลดที่ใน Google แล้วก็เราพิมพ์แล้วก็ไปที่เว็บไซต์สถานทูต แล้วก็โหลดมาแล้วก็กรอกทุกอย่างให้เรียบร้อย พร้อมเอกสาร เพราะว่าตอนไปยื่นอ่ะมันจะได้ง่ายนะคะ แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ เอ่อ เอกสารอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเอกสารฉีดวัคซีน ก็จะเป็นสมุดที่เราต้องไปขอที่ เอ่อ สาธารณสุขจังหวัดที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่นะคะ ว่าเราฉีดวัคซีนครบตามจำนวนแล้วทางสาธารณสุขจะออกหนังสือหรือพาส เอ่อ พาสคล้ายๆ เอ่อ จะเป็นเล่มสีเหลืองนะคะ ว่าเรามี เอ่อ เอกสารที่ว่าฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ เราต้องแนบไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้เอกสารเรารบ เอ่อ ครบ อ่า ขออภัย เอกสารเราครบทั้งหมดแล้วที่เราได้เตรียมไว้นะคะ เราก็โทรแจ้งที่สถานทูตก็จะเป็นโทรก็ได้ค่ะ หรือส่งไปอีเมลก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้โทรก็จะสะ- สะดวกกว่า เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราได้ อ่า เวลาวันไหน เวลาไหนที่เราจะต้อง อ่า ไปยื่นเอกสาร เพราะว่า อ่า ทางสถานทูตก็จะเปิด ค่ะ ก็จะเปิดช่วง เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ ก็คือเวลาก็คือมีไม่เยอะมาก ก็คือถึงบอกให้เตรียมเอกสารไปให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเขาจะให้เข้าไป อ่า ยื่นทีละคนนะคะ ก็คือในช่วงระยะเวลาที่เรารอวีซ่านะคะ ขอให้ทุกท่านน่ะ อ่า เปิดมือถือไว้ด้วยนะคะ เผื่อ อ่า เอกสารตกหล่นอะไร เขาจะแจ้งทางโทรศัพท์เราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็คือขอให้ทุกท่านเดินทางไปทำวีซ่า อ่า ด้วยความปลอดภัย แล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ให้วีซ่าผ่านทุกคน เพราะว่าให้อยากให้ได้ไปเที่ยวออสเตรียนะคะทุกคน เพราะว่า อ่า ประเทศออสเตรียเป็นประเทศที่สวยงามมากเลยค่ะ อ่า มีที่เที่ยวติดอันดับ สิบ ของโลกหลายที่เลยค่ะ เพราะว่า เป็นที่เที่ยวที่สวยงามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเดินทาง อ่า ไปยื่นวีซ่าและได้รับวีซ่า แล้วก็ อ่า โชคดีในการเดินทางขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวประเทศออสเตรียนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติด ติดตามเพจธรรมสอนชาแนลนะคะ ที่ อ่า ติดตามเราถึงมาถึง อ่า ท่านขั้น อ่า มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็คือขอ เอ่อ ให้ทุกท่าน เอ่อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็น อ่า กำลังใจให้เพจเราได้ก้าวและเติบโตต่อไปนะคะ มีอะไรดีๆมาแนะนำเราก็จะมาบอกใน YouTube ช่อง YouTube ธรรมสอนชาแนลนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย